เอาเลยฮะกลับสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาเจอผมเซลล์กรเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่ลูกค้าทุกท่านด้วยเลยนะฮะวันนี้นะครับผมแวะมานะฮะรีวิวกระชับฉับไวนะครับสำหรับ โตโยต้า รีโว่ นะครับผมตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบหก นะครับเป็น สี่ ประตู Prerunner ยกสูงนะครับผมต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับก็ออปชั่นเพียงพอต่อการใช้งานนะครับตัว E นะครับราคาไม่สูงนะครับเพียงแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมก่อนเริ่มรีวิวนะผมก็จะพาคุณลูกค้ามาดูส่วนตัวข้อมูลรถกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอ่าตัวนี้ก็เป็นรุ่น สองจุดสี่ อี นะครับเป็นตัว E ธรรมดานะไม่ใช่ E Plus นะครับปี สิบหก ไมล์แค่แสนสามนะฮะราคาเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อนตกอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับเจ็ดปีนะครับผมต้องบอกว่าราคาดีไมล์น้อยนะครับแถมอย่างนึงได้เป็น สี่ ประตูยกสูงไปด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัวหน้าแหลมนะยังไม่ใช่เป็นตัวหน้าหล่อนะครับสำหรับตัวโฉมปี สิบหก นะครับไฟหน้าก็ตัว E ยังไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับยังเป็นหลอด multi reflector อยู่นะครับผมไฟตัดหมอกนะครับมีให้เรียบร้อยแล้วครับพร้อมกับตัวคิ้วนะครับที่เป็นคิ้วเขาควายแบบโครเมียมแบบนี้เลยตัดกับสีดำได้ค่อนข้างจะกลมกลืนทีเดียวนะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมโลโก้โครเมียมนะครับผมตัวนี้ตัดด้วยภายในที่เป็นโทนสีดำนะครับสวยงามทีเดียวนะฮะวันนี้ผมจะแวะมากระชับฉับไวเลยนะครับเผื่อลูกค้าแบบไม่อยากดูคลิปยาวๆเนาะวันนี้ผมจะรีบรีวิวให้ดูแบบรอบคันโดยรวดเร็วเลยนะฮะอ่ะล้อแม็กกันต่อเลยนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กแต่งนะอ่าไม่ใช่แม็กเดิมโรงงานนะครับแม็กตัวนี้แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับรุ่นนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนะครับโครงสร้างต่างๆของตัวแคสซีต่างๆก็ยังดูดีหมดเลยนะครับไม่มีรอยเจาะไม่มีรอยผุนะครับผมตัวนี้รถเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับนี่รถยกสูงแน่นอนครับตัวบันไดข้างต้องมีมาให้อยู่แล้วนะครับผม กระจกมองข้างฮะนี่เป็นโครเมียมนะครับพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวอ่าโลโก้ Hilux ต่างๆก็ครบถ้วนนะติดซ้ายขวานะครับเบ้ามือจับประตูเป็นโครเมียมพร้อมกับตัวกันรอยมือจับประตูด้วยอันนี้ก็คือเป็นของโตโยต้าแท้นะอ่าอันนี้ไม่ใช่ร้านประดับยนต์นะครับของโตโยต้าแท้ใช้ยาวๆไม่ต้องกลัวมันแบบมันมันลอกมันดำนะพวกนี้ของโตโยต้าวัสดุเขาดีนะครับผมเนี่ยด้านหลังก็เหมือนกันเลยนะครับลักษณะประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวล้อหลังครับอย่างที่แจ้งไปฮะเป็นดิสเบรกอ่าเป็นดรัมเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิสตัวนี้หน้าดิสหลังดรัมนะครับอ่าแค่ทรงแค่ซีอยู่ครบถ้วนนะครับเล็กทงเล็กถังเดิมๆหมดเลยนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนตัวด้านท้ายก็จะมีโลโก้ของตัว Prerunner นะครับผมติดตั้งไว้ให้นะครับแล้วก็เกรดรุ่นนะตัว E แล้วก็โลโก้ Revo อยู่ด้านล่างนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยรุ่นนี้ไฟท้ายยังไม่มี แอล อี ดี นะยังเป็นหลอด multi reflector อยู่นะครับผมส่วนเบ้าดึงตัวเนี้ยก็จะเป็นโครเมียมแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวสี่ประตูก็ได้พื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างจะไม่ไม่กว้างมากเนาะให้เหมือนตัวแคปแต่ว่าก็แบ่งครึ่งๆไงอ่าห้องโดยสารครึ่งหนึ่งกระบะแคปครึ่งหนึ่งก็ใช้เป็นอเนกประสงค์นะครับเป็นรถบ้านนะครับรถครอบครัวก็ได้แล้วก็พื้นที่ข้างหลังก็เอาไว้ใช้สอยในในการใช้งานต่างๆได้นะแล้วก็ในส่วนของตัว liner เนี่ยรุ่นนี้เป็น liner ของโตโยต้าแท้นะครับ liner นี่ของโตโยต้าแท้เลยนะครับวัสดุอย่างดีนะครับใช้เนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะแบบเขาเรียกอะไรนะมันจะผุมันจะก่อนมันจะแบบหักง่ายอะไรเงี้ยของของแท้เนี่ยโหใช้บางทีแบบ เจ็ดแปด ปียังไม่เคยเปลี่ยนนะ liner เนี่ยพวกนี้วัสดุเขาดีก็เกิดเป็นของของศูนย์แท้ๆนะฮะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวภายในนะครับดูนิดนึงโอ้โหนี่เพิ่งเห็นนะฮะมีกันทรงกันศาสตร์มาให้นะฮะอ่าก็ติดตั้งให้เรียบร้อยกันศาสตร์ก็เป็นของโตโยต้าแท้ด้วย นะครับภายใน เป็นโทนสีดำนะ ตัดด้วยโทนที่เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะฮะเบาะก็เหมือนกันเห็นไหมครับนี่เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อนแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเบาะผ้านะรุ่นนี้ยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับเป็นเบาะผ้านะครับพักของพักแขนมีให้ นะฮะด้านหน้าก็ ออปชันมีอะไรบ้างครับนี่ประตูก็เหมือนกันเลยนะครับส่วนออปชันก็มีกระจก ปรับไฟฟ้าแค่บานคนขับนะที่เป็นออโต้ที่เหลือก็ไฟฟ้าเหมือนกันแต่เป็นแค่แก๊กเดียวปกตินะครับกระจกมองข้างนะปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับผมปรับก็เป็นไฟฟ้านะปรับซ้ายขวาได้เลยนะฮะแล้วก็รุ่นนี้มีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับห้าระดับนะครับผมอ่าแล้วก็รุ่นนี้ยังไม่มี push start นะตัว E ยังเป็นกุญแจไขอยู่นะครับแต่ว่ามี multifunction มาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีหน้าจอนะครับจะเป็นวิทยุนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะตัวนี้ก็เชื่อมต่อมือถือได้เลยนะครับรับสายวางสายเป็นคลื่นเป็นโหมดผ่านพวงมาลัยได้นะเป็น multifunction นะครับผมอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์ยังเป็นแอร์ธรรมดาอยู่นะครับไม่ใช่ออโต้แต่ว่าที่ออโต้ก็คือเกียร์นั่นเองนะฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้พร้อมกับ Drive Mode นะฮะ Eco Mode Power Mode เลือกใช้งานได้เลยนะครับผมนะส่วนต่อไปนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์กับห้องเครื่องนะเป็นไงบ้างโครงสร้างตามผมมาดูกันเลยครับผม ในส่วนตัวเครื่องยนต์นะฮะรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ จี ดี นะครับ สองพันสี่ร้อย ซีซี จาก Toyota นะครับผมพร้อมกับขุมกำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะฮะเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับใช้คู่กับเกียร์ออโต้ตัวนี้ก็ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับตามที่โฆษณาเลยเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Fortuner นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโฉม สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเครื่องตัวนี้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหานะครับใช้ใน Fortuner ราคาล้านกว่าก็เครื่องตัวนี้นะครับผมเครื่องอึดนะครับอึดถึกทนนะครับเครื่องก็เดิมๆนะครับไม่มีรอยถูกถอดถูกไขนะชิ้นส่วนเดิมๆหมดเลยนะครับเครื่องยนต์นี่สำคัญนะฮะถ้ามีการถูกถอดถูกไขเป็นอะไรนี่ต้องนับว่าอาจจะเคยมีการพังอาจจะเคยมีการแกะเครื่องมาซ่อมนะฮะอันนี้คือเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับโครงสร้างก็เดิมๆนะครับ เอ บี เอส ครบถ้วนนะครับมีให้นะครับเนี่ยคันนงคันหน้าเดิมหมดเลยนะครับผมคันนี้ไม่เคยมีชนหนักการตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมได้เครื่อง สองพันสี่ เกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงในราคาเพียงแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะใครหาอยู่ก็คันนี้เป็นทางเลือกได้นะครับทะเบียนสวยนะครับเจ็ดกไก่ตออะไรนะถอฐานนะหนึ่งเก้าสามนะครับเลขสามตัวด้วยป้ายกรุงเทพมหานครนะครับผมใครสนใจคันนี้นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับเตรียมเงินผ่อนไว้อย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับคันนี้ออกได้ทุกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการเกษตรกรก็ได้นะแต่ว่าเกษตรกรต้องมีตัวใบเขียวหรือว่าใบประจำตัวเกษตรกรก่อนนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็จะเป็นธุรกิจส่วนตัวค้าขายออนไลน์หรือว่าจะเป็นขับ Grab ขับ foodpanda อะไรต่างๆก็ออกได้นะครับติดต่อมาคุยกันได้เลยส่วนใครติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องถอดใจนะโทรปรึกษากันได้นะครับช่วยหาทางออกให้ลูกค้าออกรถได้หลายคันแล้วนะครับผมอ่าหาทางออกให้จนได้นะครับผมก็โทรปรึกษากันที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด สาม แปด สอง สี่ หก ห้า หก เก้า เซลล์กรยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็หวังว่าจะครบถ้วนนะฮะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner Gear Auto นะครับโฉมปี สิบหกนะครับเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาคุยกันได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ